มีเมนูเด็ดๆมาฝากอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้สิได้เป็นผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ก่อนสิลงมือทำเราก็จวดจ๊าดฟาดบึ้มคือเก่าครับผม ไปครับผม สักหนึ่งแก้วพอกินข้าวแซ่บครับผม ผัดเผ็ดปลาดุกเป็นเมนูกับข้าวนะครับมื้อนี้ เป็นกับแกล้มก็ใช้ได้ครับผม เอาพริกสดกระเทียมตำให้แหลก เติมกะปิ แล้วก็พริกแกงลงไปครับผม ตำให้เข้ากันก็สิได้เครื่องผัดเผ็ดเราครับผม ปลาดุกเป็นปลาที่มีความคาวนะครับ เครื่องแกงต้องถึงนะครับผม นี่ครับเครื่องแกงก็สิมีพริกไทยอ่อน กระชาย ใบมะกรูด ใบกะเพราครับผม ปลาดุกสองโตครับมื้อนี้ หั่นชิ้นล้างเรียบร้อย ตั้งน้ำมันให้ร้อน เอาพริกแกงเราลงไปผัดครับผม ผัดให้หอมหอมหอมเลยครับผม จังหวะนี้พริกแกงหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับผม เมนูผัดเผ็ดปลาดุกสดสิมีน้ำแหน่นะครับผม เพื่อสิให้น้ำเฮ็ดให้ปลาดุกเราสุกง่ายนะครับผม น้ำเดือดเอาปลาดุกโยนลงไปครับผม จังหวะนี้น้ำบ่พอใส่น้ำล้างครกลงไปอีกครับผม แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้สักสองนาทีนะครับผม เมนูปลาก็เป็นเมนูที่สุกง่ายนะครับ มื้อนี้สิผัดใส่บักแข้งครับผม ได้บักแข้งมานำครับ เราก็สิใส่บักแข้งลงไปแล้วก็ปิดฝาอีกไว้จักสองสามนาทีให้บักแข้งเราสุก แล้วเราก็สิมาปรุงรสนะครับผม จังหวะรอให้บักแข้งสุก เราก็ไปจวดจ๊าดอีกสักแก้วนะครับผม เฮ็ดไปนำกินไปนำครับผม สายจวดสายกับแกล้มครับผม ได้ที่แล้วเราก็เติมกระชายใบมะกรูดพริกไทยสดครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จังหวะนี้หอมเป็นตาหน่ายครับผม หอมพริกแกงหอมเครื่องแกงเรา เป็นผัดเผ็ดปลาดุกสูตรกับข้าวครับมื้อนี้ ปรุงรสก็ง่ายๆเลยครับผม ใส่ซอสหอยลงไปครับผม น้ำตาลครับผม ไผมักหวานก็ใส่หลายๆ แล้วก็ผงชูรสนี่ขาดบ่ได้แน่นอนครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวหรือซอสปรุงรสน้ำปลาครับ ราดสักหนึ่งรอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ รอใส่ใบกะเพราปิดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดปลาดุกสดนะครับ สูตรนี้สิมีน้ำขลุกขลิกแหน่จักหน่อยครับผม เอาไว้ราดข้าวนะครับ เป็นเมนูกับข้าว ใส่ใบกะเพราเราลงไปปิดท้ายครับผม เคล็ดลับบ่ให้ใบกะเพราดำหรือบักแข้งดำ เวลาใส่ลงไปให้รีบคลุกเคล้านะครับ ให้ความร้อนให้ทั่วถึงใบกะเพรา แล้วก็สิบ่ให้ใบกะเพราเราดำนะครับผม โคเล่ให้เข้ากัน หอมเป็นตาหน่ายครับจังหวะนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดเผ็ดปลาดุก ไปครับผมแซ่บๆนำกัน เอาไปเฮ็ดตามกันได้นะครับผม เมนูนี้ง่ายๆครับผม เป็นเมนูกับข้าวกับแกล้มก็ใช้ได้ครับผม จัดไปครับผม ไปครับ จวดๆนำกันมื้อนี้